สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พบกับอูซางบอยมหาสารคามค่ะ มื้อนี้เป็นคลิปที่สองของวันที่ สิบหก จ้า ตอนนี้กำลังสลากพ่วงรถไถคันนี้ไปส่งลูกค้าอยู่บ้านนาเลี้ยงค่ะ อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นรุ่นล้อเดียวดั้มมือค่ะ สเปคของพ่วงคันนี้กว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบจ้ายาวที่สามเมตร สูงที่เมตรหนึ่งอ่าล่าวบนถอดได้ค่ะ เปิดได้สามด้านจ้า คันนี้เป็นรุ่นดั้มมือค่ะ อ่าราคาตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาทค่ะ ของอูซางบอยจะเป็นสไตล์นี้ค่ะ มีบันไดสองข้าง มีหมวกด้านบนไว้ไว้นั่งหรือว่าว่างของได้ค่ะ แล้วก็จะมีกล้องเครื่องมือแบบนี้ให้ทุกคันค่ะ อ่าช่วงล่างคันนี้ใส่เพลาของมิตซูค่ะ ใส่เหล็กรางน้ำหนาซี่เสริมด้วยรางน้ำหนาสามเป็นโตชัสซี่ให้ค่ะ ใส่ได้อยู่ที่สามตันถึงสี่ตันต่อเที่ยวค่ะ ข้อหลักของอูซางบอยก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้จะใส่เป็นเหล็กตันค่ะ ขนาดสองนิ้วค่ะ แล้วก็จะมีซับข้อให้แบบนี้ทุกๆจุดค่ะ
ไปไหนบ้วน ไปไหนไหม
เอฟ ซี คนใดที่ติดตามคลิปของอูซางบอยบ่ว่าจะเป็นช่องเก่าหรือว่าช่องใหม่อยู่กะให้โทรมาสอบถามได้ค่ะ เบอร์โทรซางบอย ศูนย์ หก สอง สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง ค่ะ อูซางบอยตั้งอยู่บ้านหนองโนตำบลวังยาวอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นด้านในสีเขียวค่ะ ด้านนอกสีส้มค่ะ เดี๋ยวเบิ่งช่วงล่างของสไตล์ของอูซางบอย ถ้ารุ่นดั้มมือค่ะ ช่างจะเฮ็ดแบบนี้จะเป็นการสะบัดไปในโตค่ะ เป็นทีล็อกดำน้ำจะใส่สลักเป็นทีล็อกค่ะ แข็งแรงก็รุ่นก่อนๆค่ะ เดี๋ยวเฮาไปชมคลิป ไปฮอดบ้านลูกค้าก็ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้ช่างบอยจะไปคนเดียวค่ะ อันนี้รีวิวไว้ไปให้เพิ่นก่อน
ครับเอ่อวันนี้มาถึงบ้านลูกค้ามืดหน่อยนะครับ พอดีเมื่อเช้าไปทางอุบลมา เลยขากลับเลยแวะมาส่งทางขอนแก่น น้ำพอง อันนี้ชื่อบ้านอะไรครับ บ้านนาเลียงใช่ไหม
บ้านนาเลียง
บ้านนาเลียง โอ้น้ำพองนะครับ
จ้าน้ำพองตำบลหนองกรุงอำเภอน้ำพอง
ครับ โอเคนะครับ ส่งมอบเรียบร้อย
จ้า จ้า
ครับ ถูกใจเนาะ
เอาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
<laughs> ครับ ขอบคุณหลาย ๆ เลยครับเจอกันคลิปหน้าเลยครับ
อ่าขอบคุณหลายๆลูกหลานดันดนมาส่ง
เร็วเร็วเร็วกว่านั้นไปอีก
<laughs> ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ไปอีกเอา